ขณะนี้คุณชัยณรงค์ กัจฉปานันท์ผู้อำนวยการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือที่คุ้นเคยกันดีก็คือกยศพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณชัยณรงค์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะก็เป็นที่ทราบมานะคะตอนนี้ก็มีประเด็นในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้นะคะตอนนี้คือรัฐบาลก็มีการแก้ไขปัญหาหนี้นะคะเป็นวาระแห่งชาติอยู่แล้วในส่วนของกยศเองก็ไม่ได้มองข้ามประเด็นนี้เหมือนกันนะคะก็อยากให้ท่านมาพูดถึงรายละเอียดแล้วก็สร้างความเข้าใจให้เยาวชนแล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่ต้องการเงินทุนด้านการศึกษาที่ผ่านมานะคะทางกยศสนับสนุนด้านการศึกษามีความคืบหน้าอย่างไรบ้างคะ
ในในภาพรวมนะครับ
ค่ะ
เราให้เงินกู้ไปตั้งแต่ตั้งกองทุนมานะครับ ประมาณหกล้านแปดแสนรายนะครับ เป็นเงินประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท วันนี้น้องๆที่กู้ไปแต่เดิมนะครับ
ค่ะ
วันนี้ปิดบัญชีไปแล้วเนี่ยประมาณล้านกว่าคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในระหว่างการเรียนเนี่ยประมาณล้านสามนะครับ แล้วอยู่ระหว่างชำระหนี้อีกสามล้านห้าแสนคน แล้วก็เสียชีวิตไปประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน คนครับ
อ๋อค่ะนี่คือภาพรวมที่ตั้งแต่ดำเนินโครงการมาช่วยส่งเสริมให้เยาวชนแล้วก็นักศึกษาของไทยได้มีโอกาสทางการศึกษาเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วที่ผ่านมาในเรื่องของการดำเนินงานระหว่างทางนะคะต้องมีปัญหาและอุปสรรคแน่นอนเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างคะ
ครับ คือเราเป็นกองทุนหมุนเวียนนะครับ
ค่ะ
ปกติแล้วกองทุนหมุนเวียนเนี่ยก็จะหมุนเวียนเงินอยู่ได้ด้วยเงินที่เรารับชำระเข้ามาแล้วก็หมุนออกไปนะครับ เราใช้เงินงบประมาณแผ่นดินไปแล้วหลายแสนล้านบาทนะครับ แต่ในช่วงตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง เป็นต้นมาเราใช้เงินหมุนเวียนที่รุ่นพี่ส่งมอบโอกาสคืนให้กับรุ่นน้อง วันนี้มีคนที่ไม่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ผิดนัดชำระหนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
ทำให้วันนี้เงินทุนหมุนเวียนของเราหมุนเวียนได้น้อยลง เราอาจจะจำเป็นต้องกลับไปใช้เงินงบประมาณนะครับ อย่างไรก็ตามเพื่อช่วยลูกหนี้ วันนี้เราได้ทำโครงการที่จะเปิดให้มีการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะทำให้ลูกหนี้ที่หมดความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยกลับมาชำระหนี้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อค่ะตรงนี้นี่หมายถึงว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้กลับมาชำระหนี้แล้วก็จะเปิดโอกาสอะไรให้กับชีวิตเขาบ้างคะ
ครับ วันนี้ลูกหนี้ที่อยู่ในสามารถจะมาปรับโครงสร้างหนี้กับเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามล้านห้าแสนคนนะครับ คือสมมติว่าคนหนึ่งเนี่ยปกติเราต้องผ่อนภายในเวลา สิบห้า ปี
ค่ะ
หลายหลายท่านก็ผ่อนเป็นปกติ บางคนก็ผ่อนไม่ได้ก็อาจจะถูกดำเนินคดี บางคนก็ไปถึงขั้นบังคับคดีเอาไว้นะครับ
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้ก็จะค้างอยู่ที่ตามศาลต่างๆ วันนี้เมื่อมีการแก้ไขพระราชบัญญัติของกยศแล้วนะครับ กยศสามารถที่จะมีการปรับโครงสร้างหนี้ได้นะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมาปรับโครงสร้างหนี้โดยขยายเวลาการผ่อนจากเดิมนะครับ ไปอีก สิบห้า ปีเต็ม แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยเราคิด
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับที่เคยผ่านมานะครับ เบี้ยปรับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหลายท่านที่เคยผิดนัดชำระหนี้ก็จะเกิดเบี้ยปรับ วันนี้เบี้ยปรับเราจะพักไว้ทั้งหมดเลยเมื่อผ่อนชำระเงินต้นกับดอกเบี้ยที่มีอยู่เนี่ยนะครับหมดแล้วเบี้ยปรับทั้งหมดเรายกให้ทั้งหมดเลย ที่สำคัญคือผู้ค้ำประกันเนี่ยจะหลุดพ้นความรับผิดทั้งหมด
อืม ค่ะ
เมื่อได้มีการปรับโครงสร้างหนี้ผู้ค้ำประกันท่านใดที่เคยถูกฟ้องถูกยึดทรัพย์เอาไว้เนี่ยเราจะไถ่ถอนการยึดให้ทุกคนครับแล้วก็หลุดพ้นจากความรับผิดชอบทั้งหมดเลย
ค่ะ ถือว่าเป็นการเปิดที่กว้างมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงการปลดล็อกด้วยใช่ไหมคะ
คือจริงๆต้องบอกเราไม่ได้มีแบล็คลิสต์นะครับ
ค่ะ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ที่เคยถูกกยศฟ้องดำเนินคดีหรือเคยผิดนัดชำระหนี้วันนี้รุ่นลูกมากู้เงินก็สามารถกู้ได้นะครับเราเปิดโอกาสเราให้ทุกคนได้กู้ได้ทุกคนครับ
อืม ค่ะ ทีนี้นะคะ ในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ ทางกยศเองเชื่อว่าจะทำให้สถานะของกองทุนรวมไปถึงโอกาสที่น้องๆรุ่นหลังๆจะได้โอกาสจากรุ่นพี่ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อะค่ะ
ครับใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนที่ผิดนัดชำระหนี้หลายคนที่ไม่จ่ายเลยนะครับเพราะว่าเขาหมดความสามารถในการจ่ายถ้าเป็นกฎหมายเดิมมันก็ไปไปตัดอยู่ที่เบี้ยปรับไปหมดแต่กฎหมายใหม่เราเปลี่ยนแปลงวิธีการคำนวณเงินที่ชำระมาจะไปตัดเงินต้นที่ถึงกำหนดชำระก่อนแล้วถึงจะไปตัดดอกเบี้ยจะแล้วไปตัดเบี้ยปรับ แต่เมื่อมีการปรับโครงสร้างหนี้เบี้ยปรับเดิมที่ค้างเอาไว้นะครับเราจะพักเอาไว้ข้างหลังแล้วให้ผ่อนเฉพาะเงินต้นกับดอกเบี้ยถ้าผ่อนหมดโดยที่ไม่ผิดนัดชำระหนี้หรือผิดนัดไม่เกินหกงวดเราก็ยกเบี้ยปรับออกทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
ก็จะทำให้คนที่ไม่ชำระเนี่ยจะกลับมาชำระได้ส่วนคนที่ชำระปกติแต่เมื่อมีการขยายระยะเวลาเนี่ยจำนวนเงินจะผ่อนน้อยลงแต่ระยะเวลานานขึ้นอันนี้ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของเขาในช่วงที่เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ทุกคนกลับมาชำระหนี้ได้ครับ
ค่ะ แล้วจะทำให้สภาพคล่องของกองทุนมีสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้นไหมคะ ต้องขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลเพิ่มเติมไหมคะ ในกรณีนี้
คือในปีนี้เราอาจจะจำเป็นต้องของงบประมาณนะครับวันนี้อยู่
ค่ะ
ในช่วงของการของงบประมาณแต่ว่าในระยะยาวหลังจากที่คนจำนวนมากมาปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะครับจำนวนคนที่ผิดนัดชำระหนี้จะลดลงและก็จะมีเงินเข้ามาที่กองทุนอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเราเชื่อว่าในระยะยาวนะครับกองทุนก็จะกลับมาสามารถหมุนเวียนได้อีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ นิดนึงค่ะ แล้วตรงนี้เราไปขอสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเนี่ย มันจะกระทบต่อความเชื่อมั่นในการบริหารเงินกองทุนกยศอย่างไรไหมคะ มีความกังวลตรงนี้ไหมคะ
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อธิบายได้นะครับ
ค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายทำให้เบี้ยปรับของเราเนี่ยค่อนข้างจะถูกมากวันนี้เงินกู้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเบี้ยปรับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
หลายท่านเนี่ยที่มีความจำเป็นต้องชำระเงินเนี่ยอาจจะไปชำระเงินในหนี้อื่นที่มีดอกเบี้ยสูงกว่าก่อน
อืม
ทำให้เงินของเราช่วงนี้อาจจะหมุนเวียนน้อยลงไปนิดนึง
อืม
ก็อาจจะกลับไปใช้เงินงบประมาณคงไม่กระทบกับความมั่นใจนะครับ
ค่ะ
ยืนยันได้ว่าเรามีเงินเพียงพอที่จะบริหารจัดการให้ทุกคนได้เงินกู้แน่นอนครับ
อ๋อค่ะ ทีนี้ในส่วนของการพิจารณาต่างๆในเรื่องของการอนุมัติให้กับเด็กที่จะขอโอกาสเงินทุนด้านการศึกษา เราจะเพิ่มเงื่อนไขอะไรที่มันเข้มงวดมากขึ้นไหม หรือว่ายังคงมาตรฐานเดิมคะ
ครับต้องบอกว่าหลักการของเรานะครับคือเราให้โอกาส วันนี้น้องๆถ้าอยากเรียนต้องได้เรียนทุกคนนะครับ
ค่ะ
ความยากจนจะไม่ใช่อุปสรรคของการเข้าถึงการศึกษา วันนี้เราให้กู้อยู่สี่แบบนะครับ แบบแรกคือแบบที่ขาดแคลน
ค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่รายได้ครอบครัวเนี่ยไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาท น้องๆสามารถกู้เงินเรียนได้ทุกวิชาเลยครับ แบบที่สองคือถ้าเผื่อว่ารายได้ครอบครัวเกิน สามแสนหกหมื่น บาท ก็สามารถกู้เงินเรียนได้ในสาขาที่เป็นวิชาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศ เช่น แพทย์เภสัชวิศวะพวกนี้นะครับ กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มที่เราต้องการดูแลเป็นพิเศษ เช่นดนตรีไทยนาฏศิลป์นี้เราก็จะให้กู้ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษ อันดับที่สี่คือหลักสูตรเกี่ยวกับด้านการ reskill หรือ upskill นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการจะเปลี่ยนงาน เราให้กู้สำหรับคนที่อายุ สิบแปดถึงหกสิบ อันนี้ขอย้ำนะครับ สิบแปดถึงหกสิบ ตอนนี้เราเริ่มต้นที่หลักสูตรด้านการบริบาล พอน้องๆมาเรียนเนี่ยก็มากู้เงินไปที่กยศ.เราให้เวลาปลอดหนี้สองปีนะครับ กู้ได้ ห้าหมื่น บาท
อืมค่ะ
ไปเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะไปทำงานด้านการบริบาลหรือไปอยู่ไปตามโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีรายได้เพียงพอต่อการคืนเงินเราครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่เราปล่อยกู้ในปัจจุบัน
ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่าเปิดกว้างแล้วก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการแต่ละกลุ่มที่ต้องการจะเข้าศึกษานะแต่ทีนี้ในส่วนของการติดตามในสถานะของรุ่นพี่ที่จบไปแล้วเนี่ยแหละค่ะหลังๆเราจะมีการติดตามอย่างไรให้เขามีวินัยในการชำระหนี้ให้ตรงกับกำหนดเวลาที่เรากำหนดไว้อะค่ะ
ครับวันนี้เราเราก็พยายามจะให้เด็กของเราเนี่ยครับที่กู้เงินเนี่ยเป็นเด็กดีแล้วก็มีวินัยทางการเงินนะครับ
ค่ะ
วันนี้ในเรื่องวินัยทางการเงินเราก็มีหลักสูตร e-learning นะครับของ
ค่ะ
ที่เราร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็ไปให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสเรียนหลักสูตร e-learning นะครับ แล้วก็พยายามที่จะไปสร้างวินัยทางการเงินให้กับน้องๆผ่านสถานศึกษาต่างๆที่เราติดต่ออยู่ เราก็เชื่อว่าถ้าน้องๆเนี่ยครับมีวินัยทางการเงินนะครับ
อืม
ก็จะสามารถที่จะจัดสรรรายรับรายจ่ายเนี่ยมาชำระคืนเงินกยศ.ให้ได้ครับ
อืมค่ะเอ่อสุดท้ายเนี่ยค่ะอยากจะให้ทางกยศนะคะได้กล่าวถึงรุ่นพี่ที่กู้ยืมเงินกับกยศเนี่ยค่ะได้มีการกระตุ้นหมายถึงว่าเราปล่อยให้กู้เพื่อโอกาสทางการศึกษาแล้วเมื่อถึงเวลาต้องชำระหนี้เนี่ยค่ะท่านมีแนวทางสร้างแรงกระตุ้นให้เขามีจิตสำนึกในการชำระหนี้ใดบ้างไหมคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าเงินที่เราให้ไปเนี่ยนะครับ เราให้น้องๆไปสร้างทุนมนุษย์ในตัว น้องๆที่กู้เงินกยศ.แล้วก็เหมือนกับนักเรียนทุนรัฐบาลนะครับ ทุนรัฐบาลมีหลายแบบ บางทุนก็เป็นทุนให้ให้เปล่า บางทุนก็ต้องทำงานใช้เวลาทำงานเพื่อคืนทุน ของเราเนี่ยเป็นทุนที่ต้องคืนด้วยเงิน
ค่ะ อือ
การที่คืนทุนเข้ามาเนี่ยครับก็เพื่อส่งมอบโอกาสให้กับน้องๆและบุตรหลานของพวกเราทุกคนก็จะมีต่อไปในอนาคต แต่ไม่ว่าอย่างไรเราก็ยืนยันนะครับว่ากยศ.จะเป็นหลักประกันของทุกครอบครัวนะครับ ว่าเด็กทุกคนที่เกิดมาในประเทศนี้ จะมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาได้ทุกคนครับ
อ๋อค่ะก็คือในเรื่องของเกณฑ์ในการพิจารณาปล่อยเงินกู้ของแต่ละปีการศึกษาเนี่ยเรามีกำหนดเพดานไว้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ปีนี้เราให้กู้ยืมประมาณสัก
อืม
เจ็ดแสน คนนะครับ ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านครับ ซึ่งเงินส่วนนี้เราก็จัดสรรเงินไว้แล้วก็เพียงพอต่อทุกคน
ค่ะ
อันนี้ยืนยันได้ว่าถ้าใครอยากเรียนต้องได้เรียนแน่นอนครับ
อืมอ่าเอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเป็นสื่อกลางให้กับกยศสื่อประชาสัมพันธ์ไปยังศิษย์ที่เป็นกยศอยู่ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตรวมถึงในอดีตที่ผ่านมาด้วยค่ะขอให้ท่านได้ฝากถึง ลูกหนี้หรือน้องๆที่กำลังอยู่ในวัยศึกษาด้วยค่ะ
ก็ขอฝากถึงน้องๆสองส่วนนะครับ ส่วนแรกน้องๆที่ต้องการเรียนแล้วก็ยังยังมีความกังวลใจว่าเอ๊ะจะสามารถกู้ได้ไหมเนี่ย ระหว่างนี้เราอยู่ระหว่างการเปิดระบบให้ยื่นกู้ได้นะครับ น้องๆแค่ไปติดต่อที่มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ยื่นกู้ผ่านมือถือมาได้เลย ส่วนที่สองคือคนที่เป็นหนี้อยู่แล้วก็กังวลใจว่าจะชำระอย่างไรนี่ไม่ต้องกังวลใจนะครับขอให้ติดต่อมาทางที่กยศนะครับ
ค่ะ
เราพร้อมที่จะปรับโครงสร้างนี้แล้วก็พยายามแก้ปัญหาให้กับทุกคนครับ
ค่ะเอาละค่ะในวันนี้นะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะต้องขอบพระคุณคุณชัยณรงค์ กัจฉปานันท์นะคะท่านผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศวันนี้ถือว่ามาให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของกองทุนแล้วก็อุ่นใจได้ว่าน้องๆจะมีเงินพึ่งพาในการศึกษาต่อนะคะทั้งสี่กลุ่มเลยในวันนี้ต้องขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ